ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับโดยการเปลี่ยนลำโพง MidRange ชุดหน้านะครับซึ่งมีไซส์ตรงนี้นะฮะลำโพงเดิมมีไซส์ขนาด หก นิ้ว พร้อมกับทำการเปลี่ยนเจ้าตัว tweeter นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับขั้นตอนเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ติดตั้งแบบไหนให้ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ชมในคลิปต่อไปนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดเจ้าตัวแผงประตูนะครับในรถ Hyundai Staria ออกมาแล้วนะครับ นะครับเราก็จะเห็นโครงสร้างภายในนะครับรวมทั้งนะครับนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในส่วนตัวประตูนะครับก็มีวัสดุซับเสียงมาให้นะครับนะครับแต่ประเด็นหลักนะครับที่สร้างปัญหานะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับก็คือ พวกนี้นะครับนะครับก็คือการสั่นกระพือ นะครับแล้วก็มีค่าพวกค่า leak นะครับคือการรั่วไหล เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเดี๋ยวจะทำการนะครับนะครับลอกเจ้าตัวพลาสติกนี่ออกมานะครับแล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp เข้าไป พร้อมกับทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างเจ้าตัวลำโพง MidRange ใหม่ซึ่งมีไซส์ขนาด หก นิ้ว เดี๋ยวขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับเบื้องหลังและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในรถ Hyundai Staria นะครับนี่คือขั้นตอนเทคนิคในการออกแบบติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับดูการ Damp นะครับใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอน รวมทั้งเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเราจะสังเกตเห็นไหมครับว่าในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับนะครับทุกขั้นตอนนะครับมีเหตุและผลนะครับอันดับแรกเรามาดูตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange เรามีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ Hyundai Staria โดยเฉพาะ อย่าลืมนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อนะครับตำแหน่งในการติดตั้งก็แตกต่างกันไปเราจะออกแบบดีไซน์นะครับให้เหมาะสมกับรถ Staria โดยเฉพาะ นะครับพร้อมกับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link นะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับจนเป็นที่แพร่หลายณขณะนี้ และนอกจากนั้นนะครับเรามาดูเบื้องหลังซึ่งมีความสำคัญมากนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับเรามาดูการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเดี๋ยวผมจะถอดให้ดูนะฮะ ครับดูฮะ ดูงานออกแบบติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิม นะครับแล้วดูเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นครับเรามีการนำแผ่นโลหะเห็นไหมฮะตัวขาวๆตัวนี้มาทำการพับขึ้นรูปนะครับเพื่อมาทำการยึดโครงสร้างของตัว tweeter นะครับจะมีความแข็งแรงพร้อมกับนำเจ้าตัววัสดุซับเสียงนะครับมาทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ ดูขั้นตอนและเทคนิคในการแบบติดตั้งเจ้าตัว tweeter ของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับนะฮะ นะครับเรียบร้อยติดช่างติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Hyundai Staria นะครับในส่วนของตัวประตูสไลด์นะครับเห็นไหมครับลำโพงที่มากับเจ้าตัว Hyundai Staria นะครับจะเป็นของ Bose นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราทำการถอดเจ้าตัวแผงแผงประตูนะครับในส่วนตัวประตูสไลด์ออกมาก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปชมเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ ราชพฤกษ์ครับติดตั้งแบบไหนนะครับให้ได้มิติแล้วทีเสียงที่ดีนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ทำการถอดเจ้าตัวแผงประตูนะครับในส่วนของตัวประตูสไลด์นะครับเราก็จะเห็นนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับอันนี้เป็นลำโพงเดิมนะครับซึ่งเป็นของ Bose นะครับเรามาดูตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเห็นไหม นะครับเห็นไหมนี่คือตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ในส่วนตัวประตูสไลด์เดี๋ยวเราจะทำการถอดเพจตรงนี้ออกมานะครับแล้วก็ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไป นะครับซึ่งจะมีกำลังวัตต์ที่สูงขึ้นนะครับ bandwidth การทำงานได้กว้างขึ้นความไวที่ดีขึ้นเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้ทำการถอดเจ้าตัวแผงประตูนะครับในส่วนของตัวประตูสไลด์ออกมาแล้วครับเราจะเห็นโครงสร้างนะครับแล้วก็ตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับอันนี้ก็เป็นลำโพงที่มากับ Hyundai Staria นะครับลำโพงก็จะเป็นของ Bose ตัวนี้นะฮะเห็นนะฮะ เดี๋ยวเราทำการถอดตัวนี้มานะครับแล้วก็ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปพร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เพื่อลดค่าพวก นะครับพวก vibration นะครับพวกนี้นะฮะเดี๋ยวขั้นตอนนะครับและเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp รวมทั้งเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับครับสำหรับวันนี้นะครับเรามาชมกันต่อนะครับสำหรับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในส่วนประตูสไลด์นะครับในรถ Hyundai Staria นะครับวันนี้นะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเราติดตั้งในช่วงตำแหน่งเดิม นะครับแล้วเรามาดูนะครับเทคนิคในการติดตั้งทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์กันนะครับตัวนี้นะฮะ นะครับตัวนี้นะครับนี่คือตำแหน่งนะครับที่เราได้ทำการออกแบบติดตั้งนะครับเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะ นะครับดูการออกแบบติดตั้งนะครับทุกขั้นตอนนะครับมีเหตุและผลนะครับและนอกจากนั้นนะครับเรามาดูนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว passive เห็นไหมครับเรามีการนำแผ่นโลหะนะครับทำการพับขึ้นรูปนะครับเพื่อมายึดโครงสร้างของเจ้าตัว passive นะครับนะครับเวลาปิดเปิดประตูนะครับจะมีความแข็งแรงนะครับนะครับนี่คือนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งนะครับเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับในรถ Hyundai Staria คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปประกอบและเดี๋ยวเราทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ สำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนสมาชิกนะครับมาชมกันต่อนะครับให้เพื่อนสมาชิกนะครับได้เห็นนะครับทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ Hyundai Staria กันนะครับเห็นไหมครับหลังจากที่เราได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปแล้วนะครับเราก็ได้ทำการนะครับประกอบในส่วนตัวแผงประตูนะดูงานประกอบเห็นไหมครับนะครับทุกอย่างเข้ารูปเหมือนเดิมนะครับรวมทั้งตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว splitter นะครับก็ติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับเรามาดูในส่วนของตัวประตูสไลด์กันนะครับดูนะดูขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งนะครับเจ้าตัวแผ่น damp นะครับในส่วนของตัวประตูสไลด์นะฮะดูงานนะครับ ครับใส่ใจละเอียดทุกขั้นตอนเห็นไหมฮะในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับและนอกจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับซึ่งเป็นไฮไลท์เลยนะครับก็คือขั้นตอนและก็เทคนิคในการอัปเกรดนะครับเจ้าตัวลำโพง surround เรามาดูตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง surround นะครับในรถ Hyundai Staria นะครับซึ่งระบบ เครื่องเสียงที่มากับเจ้าตัว Hyundai Staria ตัวท็อปนะครับระบบเครื่องเสียงจะเป็นของ Bose นะครับทั้งหมด สิบ Channel วันนี้ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับเราก็ได้มาทำการนะครับ นะครับอัปเกรดนะครับแล้วก็ทำการ modify ในส่วนของเจ้าตัวลำโพง surround ตัวนี้นะครับเห็นไหมนี่คือลำโพง surround ซึ่งเป็นของ Bose เราใช้ลำโพงเดิม สิ่งที่เราได้ทำการอัปเกรดครับเราได้ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปเพื่อเป็นการลดค่า reflection และนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link นะครับเพื่อมาตัวบล็อกนะครับเพราะหนึ่งนะครับในการออกแบบติดตั้งตัวลำโพง surround ติดตั้งมาเป็นระบบ free air นะครับก็จะมีผลเรื่องของ phase นะครับทางทีมงานของคนซาวและชุดครับเราก็ได้ทำการ modify นะฮะนะฮะเห็นไหมครับ นะครับขั้นตอนนะครับและเทคนิคในการอัปเกรดระบบเสียงของทางทีมงานของคนซาวและชุดครับทุกขั้นตอนนะครับมีเหตุและผลนะครับนี่ก็คือด้านซ้ายเหมือนกันเห็นไหมครับนะฮะกับการติดตั้งแผ่น damp แล้วก็ติดตั้งตัว Extra Link ไปนะครับเพื่อเป็นตัวเรื่องของ phase และนอกจากนั้นครับตัวนี้นะครับเจ้าตัว Power Amp Bose นะครับก็ยังยังติดตั้งช่องตำแหน่งเดิมตรงนี้นะ นี่คือ Power Amp ของ Bose นะครับแล้วเรามาดูครับหลังจากที่เราได้ทำการ modify เจ้าตัวตู้ sub เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็จะนำเจ้าตัว sub นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด นะครับแปดนิ้ว นะครับมาทำการติดตั้งเข้าไป และนอกจากนั้นครับเดี๋ยวเราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้าไป นะครับเพื่อลดค่าพวก Vibration นะครับเดี๋ยวขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ ครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับ ขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับ ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถ Hyundai Staria นะครับตัวท็อปนะครับซึ่งระบบเครื่องเสียงนะครับก็จะเป็นของ Bose นะครับในการ setup นะครับเจ้าตัว System นะครับซึ่งเป็นของ Bose นะครับซึ่งระบบทั้งหมดนี้ด้วยกันทั้งหมด สิบ Channel ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่จะมาทำการ setup แต่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ เราก็ได้นำเทคนิคนะครับในการ setup รวมทั้งนำนะครับอุปกรณ์ต่างๆ เข้ามาทำการ setup เพื่อให้รถตัวระบบของ Bose ทำงานได้มีคุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end ดังที่เพื่อนสมาชิกได้เห็นขั้นตอนและเทคนิค ในการอัปเกรดของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้เราก็ได้ทำการ setup นะครับ นะครับการทำงานนะครับของเจ้าตัว processor นะครับของทางค่าย Alpine นะครับมาทำการ cut off นะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้าชุดหลังนะครับลำโพง surround นะครับแล้วก็เจ้าตัว SubWoofer นะครับเห็นไหมฮะวันนี้เราก็มีเจ้าตัวสเปกตรัมตัวนี้นะครับ มาทำการวัดค่า อาร์ ที เอ นะฮะเพื่อการปรับแต่งค่าพารามิติกมีความแม่นยำแล้วนอกจากนั้นครับเราก็ยังได้ทำการ cut off นะครับการทำงานของเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดหน้าชุดหลังรวมทั้งเจ้าตัวลำโพง center นะครับให้ทำงานความถี่ได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ วันนั้นนะครับเราก่อนที่เราทำการอัปเกรดนะครับเราก็ได้ทำการทดสอบไฟล์เพลงนะครับเราก็ทำการทดสอบไฟล์เพลง track เดียวกันนะครับเพื่อให้เพื่อนเพื่อนสมาชิกได้เห็นความแตกต่างที่ชัดเจน นะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบนะครับนะครับมิติและวิธีเสียงดูนะครับหลังจากที่เราได้ทำการ setup เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะสตรีมมิ่งนะครับ นะฮะเดี๋ยวลองทดสอบฟังดูนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ การถ่ายทอดเลยของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นโดยเฉพาะการทำงานพวกเสียง snare นะครับถ่ายทอดมาได้โดดเด่นและชัดเจนมากนะครับเดี๋ยวมาฟังนะครับการถ่ายทอดเลยของชิ้นดนตรีครับฟังเสียงคนร้องนะครับโปร่งแสงวานนะครับได้ soundstage นะครับบน dashboard ครับเดี๋ยวเราฟังกันต่อนะครับ
Don't think sorry's easily said. Don't try turning tables instead. You've taken lots of chances before, but I ain't gonna give any more. Don't ask me, that's how it goes. 'Cause part of me knows what you're thinking. Don't say words you're gonna regret. Don't let the fire rush to your head. I've heard the accusation before, and I ain't gonna take any more. Believe me, the sun in your eyes, and some of the lies worth believing. I am the eye in the sky, looking at you. I can read your mind. I am the maker of rules, dealing with fools.
ครับหลังจากที่เราได้ทำการทดสอบไฟล์นะครับ อันดับแรกนะครับ การถ่ายทอดเหล็กของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นนะครับ การทำงานเจ้าตัว SubWoofer นะครับ ให้เบสที่แม่นยำนุ่มนวลและหนักแน่นนะครับ ฟังรู้สึกมีการมีความตื่นเต้นนะครับ เสียงคนร้องครับโปร่งใสกังวานนะครับปลายแหลมผิวนะครับ ได้ soundstage อยู่บน dashboard นะครับ ฟังรู้สึกได้มิติการฟังได้หลากหลายนะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคนะครับ ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Hyundai Staria คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Hyundai Staria นะครับตัวท็อปซึ่งระบบเครื่องเสียงที่เป็นของ Bose ก็ให้คุณภาพเสียงนะครับที่ดีนะครับให้มาระดับหนึ่ง แต่เราสามารถที่จะต่อยอดให้ได้ละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้โดดเด่นและชัดเจนนะครับก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์ในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Hyundai Staria คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้เพื่อนสมาชิกได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ